ไหนก็จะบอกสีฟ้า
สีฟ้า สีฟ้าเวลาหิวนี่ไง
เจ้าทะเลตัวจริงนะผมบอกก่อน
นี่ สีฟ้าเวลาหิวเลยเนี่ย
เฮ้ยพอมีตัวตน
เขาเปิดร้านหนึ่งกี่โมง
เฮ้ย
โอ
ของผมไม่ใช่ของผมไม่ใช่
้ยติด
รุดเหรอ
ติดหินมั้งเมื่อกี้
รถเบรกเบรกไอ้น้ำมันไหลดันเข้ามา มันหวานไม่หน่อยเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว
สิเออ
เอาเอาหาเอ้ยตีไปท้ายเรือก็ยังโดนอีกวะดูดิ
กูว่าแล้วเมื่อกี้บ่นบอกบอกว่าไปกันสองคันยังดูนะก็จับใคร
เออ เจ้าสมุทรเขาทำงานแต่เช้าเลย
เออตัวมันเล็กหน่อยฮะเก็บไว้ก่อน เฮ้ยผม ผมว่าของของของพี่ก๊อฟว่าเมื่อกี้หมึกเลย
เออ
แต่ว่าน้ำมันดันดันโยเข้ามาน้ำเป็นน้ำขึ้นแล้วเนี่ย มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ปลาบิน
โอ้
มึงโดนอะไรไล่
ของคนทั้งนั้นเลยนู่นดู
เดี๋ยวดีตีไกลแม่งตีจะทีจะหมดหลอดแล้วเนี่ย
อืดอันนี้อันนี้
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
มานี่มานี่หนูมานี่ เราคุยกันดีๆไม่ได้
อืมกูก็รอ อันนี้ก็ไม่หมายตัดเอ้ยมึงจะหนีรอดืการจับกุมเหรอ
อ มซ้ายก็โดนขวาก็โดนตรงกลางไปไหน
มาโอ้โหซ้าย
มึงจะหนีรอดการจับกุมเหรอ อุ้ยปลาทั้งนั้นเลยแล้วแต่เมื่อกี้รอบแรกมันไม่มาวะ
เฮ้ยทำไมมันไม่กินอันเนี้ย ไม่สวยตรงไหนเนี่ย
พื้นกองพื้นอย่างเดียวครับ หาวนาพี่จิ๊บ
นั่นน่ะดิ รอดคนเดียวได้ไงเนี่ย
พี่จิ๊บ
รูด
สับปี ตีใหม่เร็วพี่ตีใหม่เร็ว
What
โอ้รู้ดิเว้ย เร็วสามมาดิมาดิ เอาแล้ว นัวแล้วครับ
สามไม้แล้วนะ
มึงไม่ต้องวิ่งตึงๆมาเลย อีซี่
เอาเลยนะตายแล้วมึงตายแล้ว
เฮ้ยจอดรอนะเอากินหน่อย
เออ เฮ้ยเฮ้ยมั่งท้ายเรือข้างหลังนี้เว้ยครบตามเลย
รอบเรือตอนนี้ โอ้มีไซส์อ่ะ
อืมอยากเถียงเฉยๆไม่ใช่แล้วไอ้เนี้ยเนี่ยรู้
อื้อหือหน้าเรือไอ้สัตว์
โอ้โหเฮ้ยมันใหญ่มี
เออ
หน้า
ไซส์
ตัวใหญ่
เรือหน้าเรือหน้าเรือแรกตัวฝูงใหญ่หน่อย เดือดเลย
โอ้มีร้องเนี่ย
อยากเถียงไง
เอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ ลูกโป่งเว้ยลูกโป่งบานเลยลูกโป่งอ่ะ
แม่งเอ้ยดูหมึกไม่ติดมาติดเท้ากู
ทีหมึกนี่วัดหลุดวัดหลุด
ได้แต่นวดหยอก
เอาเฮ้ย เดี๋ยวไปไหนวะเข้าหลุมเดิมดีกว่า
เลิก ผมเรื่องแล้วเนี่ย
มันติดข้างไงวะทำไมมันอะไรตึงๆแบบ
โอ้โหหมดเลยว่ะ
ฮะ หมดหลอด
เอ้ย เอ้ยปลาเต้นตรงไหนเสียงดังลั่นเลยวะ
นั่นไงว่าแล้วไม่ติด มันติดข้างไง
โผล่มาดิ
ข้างหน้าโอ้โหข้างเลย ไอ้ห่า
นี่อันนี้คืองานทอลลิ่งทอลลิ่งวัดปาก อืม มันงงๆสวยๆปลา
ในระหว่างจอดเรือยังมีเวลา
ปลาถึงก็ไส้แตก
อาจจะตาย
เอาละ ลองลองดีกว่า
ไส้แตกแน่ปลา
ป่านนี้มันคงหมดสติแล้วแหละ บินไปแล้วไง
โอ้
บินไปแล้ว
ดูดู
ตายตายมาเลย
เป็นปลาบินแล้ว
กระแทก
เออยังเว้ยยังเว้ยยังสู้อยู่
เฮ้ยมีเถียงด้วยนี่นี่
กระแทกกระทันกูขนาดนั้น
มา
โอ้โห
แค่หมดสติ แม่งเอ้ยหัวโผล่น้ำกันเลยเมื่อกี้
เร็วเร็วสิ
เอ้ยเออ
น่า โดนแล้ว
แล้วหนึ่ง
เร็ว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 ตามเขามา
ไอ้ออกขวามานี่อีก
เรือออกขวา
ฝูงออกขวาไหลขวามาหัวเรือเนี่ย
เหรอ นี่มันนี่มัน
กอมาแน่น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 
เขาไม่คุย
คันกลางเป็นอะไรเนี่ย นายไม่ชอบใจเหยื่อเราเหรอ
ไหนอยู่ไหน
นี่แหละทุนลูกโป่งเดิมนี่แหละ
ลิง ยิงเลย
โอ้ขาวมาแล้ว
น้อยหมุนมันเลย <laughs> ข่มขืนเฮ้ยแม่งแดกคู่เว้ยแดกเบ็ดคู่เว้ย เป็นแผ่นเลยอ่ะมันมันเป็นแผ่นขวางเอาอย่างนี้เลยอ่ะ ใช้เรือนู่น ไอ้ลูกปลาแม่งไปไหนแล้วแม่งตื้อๆ
เออ
กูไม่เชื่อเฮ้ย
โอ้ขึ้นข้างหน้านี่อีกแม่งกูตีท้ายเรือขึ้นหน้ากูเลยดู มันไอ้ใจร้าย
ไม่เจอแล้ว
ดูดูว้า เฮ้ยไม่เอาเลยเหรอ ทำไมวันนี้
หน้าเรือเลยพี่กัสพี่กัสหน้าเรือหน้าหน้าเรือขวานิดๆเนี่ยเงามาเลยบานเลยเนี่ย
เนี่ยมันไล่มาส่งอะแต่มัน
บานเลยหน้าหน้าขวานิด
โอ้พลาดแล้วเนี่ยนะพลาดสายแล้วนะพลาดแล้วดูว่าพลาดสายแล้ว
ๆเฮ้ย ลองอื้อ
วิ่งชนสายหรือวิ่งชนเหยื่อมันเนี่ย
โอ้ย
สายพาดสายพาดกองแล้วโดน
เออวันนี้วันนี้
สายพาดกองแล้ว
เดี๋ยว เย็บปลาเพียบ แล้วก็มีข้างหลังอีกตะกร้า สองสวิง โดนอะไรไม่รู้ก็หลุด อืม เต็มปอง
เต็มแล้ว
ดู
โดนแล้ว
ดูไซส์ไตเถอะ
หัวเรือโดนแล้ว หัวเรือโดนแล้ว
วันนี้ฉันจะเหมือนเดิมไม่ได้นะ
เฮ้ย
โอ้โทษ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 
ไหนแล้วเราอีกแล้วเว้ย
แกล้งเพื่อนอีกแล้ว
เฮ้ยเราอีกแล้วเว้ย
แกล้งเพื่อนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยตัวตัวเดียวมีตัวตามตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกอดมาเอ้ยเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวหัวแล้ว
ติดแล้ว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 
อ่าเกี่ยวหัวแล้ว
ไหวครับ มาเลยอ่ะว่าเอาที่ติดสวิงอีก ไปไป
นอ
ไปดี
อย่านะ
ที่สอง
ไหนวะโดนแล้
อ่าลอตต
ว
ี
เฮ้ยพี่เอาคันมา สายใครไฟทางไหนวะ โอเคโอเคเอาคันออกขวาไปออกขวาไปคันลึก
อ่ะก๊อฟก๊อฟขอ
ๆเอาคันซ้าย
ก๊อฟขอสลับเลย
เราขอสลับหน่อย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะ
โอเค
ได้ไป
อ่ามาละได้ละ เฮ้ยมันกอดอีกแล้วอ่ะ
เออ
เออแบบนี้มันหิวหิวจัด
แบบนี้มัน
เออเนี่ย
วิ่งขึ้นมาเลย
เนี่ยเดี๋ยวมัน
ดีกว่าแย็บอ่ะ
เออ
พวกแย็บแย็บไม่ค่อยได้แดกหรอก
มาไหมมาไหม
ติดหนวดเดียว ยังไม่เห็นหมึกเลยนะแต่บอกไว้ก่อนว่าติดหนวดเดียวคอยดูมันติดจริงไหม
นี่นี่นี่ เนี่ยหนวดเดียวจริงๆนั่นแหละ เฮ้ยทำไมมันเจ้าสมุทรวันนี้มันฮอตจังวะเฮ้ย
อ๋อถูกบอกแล้วไม่ไม่พลาด
เจ้าของเหยื่อครับ
ดูเดี๋ยวยังติดหนวดเดียว
เข้าไตเป้ได้นะครับเจ้าของเหยื่อ
ใช้ดีจริงๆอ่ะ
ไตเป้ใช้ให้ดูว่าเจ้าของเหยื่อเข้าได้นะ
เอ้ย
อุ้ย
โอ้ของจริงนี่ว่า อืม
อืมดีเด้อที่เป็นน้ำ
เฮ้ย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  เดี๋ยวเขาดูออกมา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 
ผักผักถึงเจ้าของเหยื่อนะเข้าไตเป้ได้นะครับผม
ไม่ออกแล้วครับ
ใครเป็นของเหยื่อเจ้า
ไม่รู้นะ
หายแล้วครับไม่ออกแล้วครับ นี่ครับชบาดีจริงครับผม ติดแล้วติดเลย
นี่มันเป็นสายที่คลิปเยอะ
แรกอ่ะติดหนวดเดียวผมว่าติดหนวดเดียวอีกอ่ะเดี๋ยวดูดิมันจะติดหนวดเดียวจริงเปล่า
เดี๋ยวฝั่งนี้เร็วฝั่งนี้ช่วยเขาเอ้ยมาหน่อยเร็ว
มันใช่หนวดเดียวแล้ว
โอ้ยแต่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เต็มเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยชิบหายแล้วค
เออ
ติดเต็มมาเลย
อมสาย
ไม่คล่อมไม่คล่อม
คอมสายอยู่ไม่มีอยู่วะ ลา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 
อืมเร็ว
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
มาแล้วเจ้าสมุทรมาอีกแล้ว
เจ้าทะเลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
จ่ายค่าสปอนเซอร์เข้าไปนะครับ
อืม
จ่ายค่าสปอนเซอร์เข้าไปนะครับ
ต้องได้สปอนเซอร์แล้ว
ไต่เจ้าของแบรนด์มาเจ้าสมุทรเนี่ยทำไมมัน
คนหัวเรือร้องแล้ว มีมีให้เช่ามีให้เช่าพี่
เฮ้ยทำเกินไป ตีแบทลงไปสมทบสร้างความคล้ายคลึงหน่อย
เจ้าสมุทรมาอีกแล้วเหรอ ทำไมวันนี้มันขายดีจังวะ
เจ็ดโด
เด้อ
แต่เขามาเขาจะมีประเด็นเขาตลอดนะเป้มีอะไรทำนองนี้
เออ
เขาจะมีอะไรของเขา
อันนี้มา
เหมือนเดิมโยตัวเดิมนะครับ
ศูนย์
โอ้
ผลที่แล้วก็ไอ้หนอนไหมมา
ไปไหนวะข้างอุ้ยนู้นนู้นเห็นไหมยิ้มถึงนั้นอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ทำไมไม่เอาฉันเลยวะเหยื่อก็เหยื่อตัวเดียวกัน What?
ฉันทำอะไรผิดอีกแล้ว
วันนี้ฉันเป็นอะไร
เนี่ยเนี่ยที่
เอาดูดูดูไล่
ที่มันอยู่ตรงนี้
อย่าให้มันหลุดเยอะ เอาแล้วครับซ้ายงัดขวางัดครับ
เออนี่แหละวิ่งตามมาเงี้ยเออนี่แหละ
เขาบอกให้กูจริงจังก็ต้องเลยโดนแกะแบบจริงจังหน่อย
หาไม่อยากแล้วครับ
เฮ้ยอืม
เอาแล้วครับ
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
ยังอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ
โอ้ยังไล่อยู่เนี่ยไม่กัดไม่ทัน ไม่น่าถามเลยก็อยู่อยู่แถวนี้ทำไมไม่กัดอะครับคนหนึ่งเขากัดเยอะแยะ
มันกัดนะแต่มันกัดไม่เต็ม
มันไม่กัด
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
จอดไม่จอดไม่เอาจอดไม่เอา เอาที่กิน
มันตามที่ผายนะวิ่งหัวมงเหยื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เออ
เอาดิเอาดิ
มาขึ้นมาขึ้นมาเออเสียเวลา
ไม่เก๋ากันไม่ทันแล้วเว้ยไอ้กูไม่ให้มึงกันกูไม่ให้มึงกันมึงกันกูได้ไง
โอ้โห
มันอยู่ข้างนอกโคตรไกลเลยนะ
โฉบมีด
จะจะบอกว่า มันกินถึงข้างในเลยว่ะ เอาขึ้นมา
นี่มันเพิ่งเข้าแล้วตัวมันยังไม่โตมาก
ใช่
หลังลมชุดนี้น่าจะ แต่ว่าปลายปลายฤดูกาลอะตกโคตรมันเลยนะ
ไอ้ตอน แล้วมันจะเยอะไหมถึงว่ามันจะเยอะขึ้นมันจะกัดง่ายว่าเคยจำได้ว่าปีหนึ่งอ่ะเรียกอะไรไปแม่งก็ไม่กัด
เออเออมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ามันเยอะมากๆเลยอะ พอมันเยอะมากๆมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แต่เรา
ดีที่อะไรไปก็ไม่กัดอ่ะ
แต่เราไม่มีเหยื่อแบบนี้นะตอนนั้น เออไซส์ ขึ้นจากขึ้นมา
ขึ้นมา
แม่น้ำสองก้อนสองก้อนนะปลายอ่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ มีตัวตามไหม เฮ้ยย่า
สับกลางปลาเลย
ก่อนมารักกันจริงเลย
บอกบอกว่าให้ดึงมาร์ฟแม่งดึงจริง
สั่งได้เลยเว้ย ชาวทะเลวันนี้ มา มาแล้ว
ไม่ใช่มีแต่เบเกอร์ในสั่งได้ดั่งใจอ่ะเจ้าเลยก็สั่งได้เหมือนกัน
จิกหัวเลย
ปล่อย นั่นไงมาบมาบมาดิมาบเร็ว
โอ้
มาบ
ไม่เงียบกิ๊บ
มาบ
คันนี้เงียบกิ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ย คันกลางอ่ะ
มา บ
กลางอ่ะเฮ้ยกลางกลางอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
คันกลางเฮ้ย
ฉันมาทำอะไร ที่ที่มีแต่หมึก จับโย ไปพี่โอ้โห ตามตามเร็ว
คันกลางทำไมไม่จับ
แล้วไม่ได้ลงห่างอะไรนะมันลง
มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
เออใกล้กันเลย
มาแล้ว
เดี๋ยวครับเย็บ กำลังไหล
เออ ติดข้างมาใช่ป่ะเนี่ยทำไมมัน ตื้อจังอ่ะ มันติดข้างแล้วเนี่ย
อะไรวะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ติดข้างก็ติดปาก
ติดหลังมาเลย
โอ้โห ติดแบบไม่ต้องกลัวหลุดเลยอย่างเงี้ย
อืมเติมดีกว่า อะไรวะ
นี่ดูดู อืม ตัวกำลังน่าย่าง
คิดว่า
มงมงเอาไปหรือปล่อย
ผมปล่อยมั้งมีกี่ตัว
เออปล่อยเถอะ
สองตัว
สองตัว
ปล่อยที่สะพานเราแหละ
ใช่
อ้าวมาครับวันนี้ก็การเก็บหมึกนะ เอาหมดหมึกเอาหมด ว่าจะปล่อยไอ้มงสองตัว มงนะมงมง เคยเห็นในคลิปตกนะเคยเห็นคลิปปล่อยเปล่า
มงสวยๆนี่
อืมมงมงมงก็ไม่ใช่กระมังไป
โอ้ย
ไป ปีหน้านะออกลูกแถวนี้ไว้เยอะเดี๋ยวพาลูกค้ามาตีรู้เปล่าไป
สวยๆใสๆ
หวัดแดก หวัดแดกบอกแล้วให้กินทิฟฟี่เชื่อ อ่า หลังเวลาอากาศเปลี่ยนอยู่ในบ้านห้ามออก
นี่ครับผลงานครับวันนี้ทั้งหมึกทั้งปลาครับ
นี่เปิดหางปลาให้ดู
อันนี้หมึกนะ อันนี้ปลา
นี่ดู
ปลาเต็มป่อง
หางบาง ทั้งบางยกบางมาเลยเอา
โอ้ บันเทิงบันเทิงจัดวันนี้
เทิงวันนี้บันเทิงบันเทิง